นี่ค่ะมาเบิ่งว่าเพิ่งเฮาเฮ็ดปลูกอีหยังเลยค่ะทุกคน ปลูกได้ประมาณหนึ่งนะคะ ปลูกบ้านแล้วเทือ ตอนนี้จะเป็นเอ่อมุงสแลมกลางสแลมนะคะ ทุกคน ปลูกอีหยังล่ะบัดนี้
ผักกูดครับ
เนี่ยค่ะ หนูปลูกผักกูดนะคะ ทุกคน ตอนนี้เพิ่นกำลังแบบ กำลังแบบลงต้นแบบนี้นะคะ อีกจักระยะหนึ่งเขาจะเดินออกนอต้นออกนอของเขาเนาะ
ต้นนั้นต้นนั้นมันลงถุงไว้มันออกมาแล้ว
แม่นต้นผุนน่ะว่าต้นผุนปลูกก่อนเหรอไง
ใช่ลงถุง
ต้นนั้นหนูปลูกไว้ก่อนนะเขาเริ่มเขียวแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็คือผักกูด มันจะคือเฟิร์นน่ะนะทุกคน ถ้าพี่ๆที่ติดตามหนูก็จะหูเนาะ เนี่ย อันนี้ก็มาปลูก
ตอนนี้ขยายพันธุ์ได้
อันนี้ก็ขยายพันธุ์ออกมาจากอยู่
ออกมาใหญ่มัน
อยู่อันนี้นะคะ ทุกคน อยู่อหย่างเกาะอยู่สวน
อยู่หน้าอยู่หน้า
เอาก็อยู่สวนแบ่งออกมาอยู่หน้าเออ
เออเดี๋ยวนะ
นี่
มันมีหลายหม่อง
เขาปลูกตรงกลางแสลมนะคะ ทุกคน เพราะว่าเขาบ่มักแดดแห้ง แต่ว่าเขาบ่มักห่ม มักแบบร่มลำไรนะคะ ทุกคนแบบว่า ถ้าคือถึงแดดจ้าๆนะเขาสิไหมลงเลยใบมันจะใหม่ๆลงนะคะ ทุกคนนี่ ผักกูดให้ล้างมือก่อนดำแห้งนี่ น้ำของเรา ตัวนี้ก็ฟันเดฮดเนาะนี่ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ก็ค่อยๆขยายพันธุ์ออกไปเรื่อยค่ะพี่เพราะว่าลังเทือต้นมันขึ้นโค่นนี่เสียมันก็เริ่มไหยอดที่แบบว่าบ่อวบอังอึ้งอังนะคะ ทุกคนก็เลยมาเขาก็มาขยายพันธุ์ใหม่แต่กะบัดนี้ลังเทือ ลูกค้าเขาสั่งเขาสะดวกเก็บอยู่นี่เขาก็เก็บนี่สินะคะ มันไก่มือเนาะ นี่เพราะว่าเพื่อนเขาก็อยู่นี่แหละกะสวนดาวเรืองเขาก็อยู่นี่ นะคะ ทุกคนนี่แม่สวนไผ่สวนมะลึงตึงนางอยู่นี่เบิดนะคะ ทุกคน นี่เราก็ลงทุนซื้อสแลมนะคะ มากางสแลนมากางก็ประมาณห้าสิบห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องเอาทึบแห้ง เพราะแดดเขาก็แห้งแต่ว่าเขาก็สิกล้อง กล้องแสงกล้องหยังอะเนาะนี่ บรรยากาศนะคะเดี๋ยวหนูพาไปเบิงสวนอีกอันหนึ่ง นี่นี่ประมาณนี้พื้นที่ประมาณจะงานงานหนึ่งบ่ ที่ปลูกไหม
ว่าที่ออกไปหอดผมประมาณงานหนึ่งนะ
ประมาณเลยค่ะ
งานกลัวๆเกือบสอง
แต่ว่าหนูกับสิเขามาอยู่หมากับสิได้กัดหนูนะคะ ทุกคนขายหอนหนูแบบนี้ เนี่ยอันนี้ก็คนมาบ้านถึงเนาะนี่ก็ต้องปลูกหมู่บ้านเนาะ หมู่บ้านหมู่ก้อนหมู่บ้านนี่ค่ะทุกคนนี่ ก็เป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมไป
พวกที่ลงไถไว้อยู่
อืมก็จะลงปลูกไปเรื่อยๆค่ะ ตามแบบ
ล่างที่ลง
แม่นปลูกไว้ไกลๆมือเจ้าของนะคะ ทุกคน นี่เมืองบักม่วงหนูเด้อ ปีนี้ถ้าติดบ่นี่ต้นหักค่ะทุกคนอันนี้บักม่วงเอ่อ บักม่วงน้ำดอกไม้อันนั้นเป็นบักม่วงแก้วเนาะเคยบักม่วงบานเฮ้าอะนะบักม่วงแก้วอะทุกคนผลมีต้นผลก็ต้นนี้แต่ว่านี่ โอ้ทุกคนดูสิว้าวปีนี้แต่ว่าที่เรื่องเรื่องนี่สิพร้อมสิล่นแล้วนี่
เกิดแต่ว่าตอนนี้ยังยังพันเหลียว
แม่ค่ะเดี๋ยวอีกเจ้านากับสิติสปริงเกอร์ด้วยค่ะสำหรับ ต้นอันนี้เฮ้าเนาะสำหรับต้นผักกูดนะคะ นี่ที่ว่าต้นใหญ่ๆนี่ก็ต้นดอกจานนะคะ ทุกคน นี่ปลูกได้จักปีแล้วฮะ สี่ห้าปีแล้วเนาะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนต้นใหญ่แห้งแล้วแต่ว่าเขาจะเริ่มหล่นใบแล้วก็สิแตกดอกยอดแล้วเนาะ นี่ นี่ค่ะแล้วก็จะปลูกเดี๋ยวหนูสิพามาเบิงวิวัฒนาการเรื่อยๆนะคะว่าเออตอนนี้คือเขากำลังปลูกเด้ หลังจากอีกสมมติว่าอาทิตย์หนึ่งหรือหนึ่งเดือนเขาจะเริ่มเป็นยังไงนะคะทุกคนแต่ว่าเขาต้องเอาหญ้าด้วยค่ะเป็นย่ำหญ้าเขาขึ้น
พักตัวนี้คือปลูกอย่างนึงคือบ่บ่เปลืองยาสี
แมนผักนี่คือดีอย่างหนึ่งบ่เปลืองยาสีด
ก็ต้องยานเป็นโรค
คือเขาสิบ่มีอิหยังมากินมันแล้วก็บ่เป็นโรคไหม เนาะ
นอกจากไหม้ใต้พอแดดร้อนแห้ง
บ่แล้วก็อีกหนึงไปเชื้อราค่ะเชื้อรามีโอกาสอยู่แต่ว่าตอนนี้นั่นสิแบบว่าบ่มีอิหยังมากินเลยแต่ว่าทางอื่นน่ะเขาหอยทากเนาะแต่ว่าโชคดีที่แถวหนูบ่มีหอยทากนะคะนี่
เสียง ถ้าบ้านเฮาบ่
อันนี้คือพวกยาหนอนยาอะไรก็ไม่ได้ฉีดเลยคือแบบ คือแบบเป็นอินทรีย์เนาะแต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่าออร์แกนิกดอกว่าคือออร์แกนิกเขาต้องมีจดออร์แกนิกเนาะอันนี้น่ะก็คือแบบเขาก็ใส่ปุ๋ยขี้หมูขี้หยังธรรมดานะคะแล้วก็อย่างหันเขาก็ขึ้นแบบ มันมันปลูกง่ายแล้วก็เลี้ยงดูง่ายนํเขาบ่ต้องว่ามาสียาหนอนยาเพียยาหยังมาลึงตึงนางหลายทุกอย่างทุกคน
เฮ็ดกินก็สามารถ
ใช่
สบายใจได้ว่า บ่ได้ค่อยได้ฉีดยาแทบบ่ได้หยังเลยนี่
แมน ใช่แต่ว่าตัวขันย่ำเขากินเขาก็ลวกแน่ก็ได้ค่ะเพราะว่าธาตุเหล็กเขาเยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั่นคือ พวกคือเขินอิหยังหือปรสิตเนาะที่ว่ามันมาจากผักจากหยังนะเขินเนาะเขินหยังพยาธินั่นมาจากผักหรือยังไงอันนั้นก็ลวกสะดุ้งซ้ำนึงก็ได้ค่ะความห่อนก็กินก็กินได้อย่างสบายใจเพราะหนูส่วนมากหนูสิสะดุ้งซ้ำนึงหนูกินเลยกินกับตับสมบักหุ่งกินกับลาบกับก้อยกับทุกอย่าง
เฮ็ดเฮ็ดอะไรมันกินดิบมันแสบไง
แม่กินดิบมันแสบอยู่แต่ว่าเรื่องเถื่อเนาะเห็นบอกเขาว่ามันเป็นพยาธิเป็นหยังเนาะเพื่อนพวกผักสดนะมันมีทุกอย่างอ่ะทุกคนนี่ เดี๋ยวหนูค่อยจะมาดูวิวัฒนาการนะคะ ว่าต่อไปเขาจะเป็นยังไงเขาจะแบบว่าออกดอกออกผลออกนอออกหยังเออออกยอดนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นพืชกินยอด เนาะเป็นผักผักทอดยอดผักเด็ดยอดกินนะคะ ทุกคนผักกูดนะคะ นี่เดี๋ยวหนูเดี๋ยวอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนเดี๋ยวจะพามาดูอีกนะคะ ว่าเขาออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะทุกคน
ต่อให้มันเกิดบ่เหมือนกระซังสปอร์มันลนนึก
แม่นบัดย่างเขาเกิดนะเขาจะเป็นสปอร์นะคะทุกคนสปอร์แล้วเขาก็สิลงไงลงแล้วเขาก็สิเกิดนะคะ ทุกคนเด้อ
เรียบ
ยังไงก็ฝากติดตามช่องน้อยๆของเราด้วยนะคะเดี๋ยวหนูสิเดี๋ยวหลอบไม้นุ่นก็สิมาลงวิวัฒนาการของเขาให้เบิ่งด้วยจ้ะเด้อต้นผักกูดจ้า